เออเอ้ย เอ้ย แม่ครับ คุณแม่ครับ หวัดดี วันนี้มีอะไรกินครับเนี่ย อ๋อ วันนี้มีขนมปังจ้ะ ขนมปัง แจ็ค ช่วยเอาคุกกี้ไปฝากลุงโจที ลุงโจช่วงนี้ป่วย เดินไม่ได้ ช่วยไปทีจ้ะ ได้ครับ เดี๋ยวผมมานะครับแม่ เอานี่ลิกซ์ ว่าไง ไปไหนมาเนี่ย อ๋อ ไปซื้อแครอทให้แม่นะที่ตลาด โชคดีแจ็ค ไปก่อนนะ เอ้ยวันนี้หน่วยสำรวจไปสำรวจนอกกำแพงแต่เช้ามืดเลยแฮะ น่าจะกลับมาตอนเย็นๆแล้วมั้ง ว่าแต่ลุงโจจะอยู่บ้านไหมเนี่ย ถึงแล้วนี่ไง สวัสดีครับ ลุงโจ อยู่ไหมนะ หวัดดีแจ็ค เอาอะไรมาฝากลุงอีกแล้วเนี่ย ขนมปังครับ แม่ให้เอามาฝาก นี่ครับลุงโจ เอาไว้ในกล่องเลย ขอบใจมากนะแจ็ค ช่วงนี้ลุงป่วยไปไหนไม่ได้ ไปก่อนนะครับลุงโจโชคดีโชคดี นี่นิก นายคิดว่า ข้างนอกกำแพงมันมีอะไรกันเหรอ ฉันมีความฝันตั้งแต่เด็กแล้ว ว่าสักวันหนึ่งฉันต้องออกไปดูให้ได้ เฮ้ย ถ้าได้ออกไปมันคงดีเนาะว่าไหม ฉันก็อยากออกไปเหมือนกัน แต่ทางราชสำนักออกกฎหมาย ห้ามนึกถึงโลกภายนอก และห้ามคิดที่จะออกไปโลกภายนอก ถ้าออกไปแล้วก็โทษประหารแน่นอนเฮ้ย มีทางสิ เรามาเป็นหน่วยสำรวจกันดีกว่า สมัครเป็นหน่วยสำรวจ เราจะได้สำรวจนอกกำแพง และได้สู้กับไททัน เฮ้ย บ้าไปแล้วเหรอ หน่วยสำรวจนั่นน่ะ ตายไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ออกไปนอกกำแพงก็มีแต่ตายกับตาย อยู่ที่นี่ดีกว่า ไม่เอาหรอกนะ เฮ้ยนี่มันเสียงเรื่องบ้าอะไรเนี่ยพวกเขาสั่นระฆังเรื่องอะไร
เดี๋ยวเสียงระเบิดเมื่อกี้คือเสียงอะไรเฮ้ยเสียงระเบิดเสียงอะไร
เสียงระเบิดนั่นนะ เอ้ยเมียฉันกำลังจะกลับมาจากที่ทำงานช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย เสียงว่าอะไร พวกเราเนี่ยพวกเรา
มันเกิดเรื่องหาอะไรขึ้นนี่ อ้าวทหารทุกนายมาเข้าแถวอย่าพากันแตกตื่นมาเข้าแถวให้เรียบร้อยสถานการณ์อย่างนี้จะมาแตกตื่นกันทำไมมาเข้าแถว เฮ้ย ในสถานการณ์อย่างนี้ผู้บัญชาการมาโรทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมยังไม่รีบลงมาซะอีกนะเนี่ยเดี๋ยวพวกมันก็แห่กันมาหมดหรอกเฮ้ย ผู้บัญชาการมาโรครับข้างล่างวุ่นวายมากครับท่าน สถานการณ์เป็นไงบ้างคริสอ๋อพวกไททันมันกำลังแห่เข้ามาครับท่านแนวหน้ากำลังสู้อยู่คาดว่าอีกไม่ถึงชั่วโมงพวกมันก็จะพังแนวหน้าเข้ามายึดที่นี่เราครับท่าน ไปบอกให้ทหารทุกนายมาเข้าแถวให้เรียบร้อยฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ ครับท่าน ให้กำลังใจพวกเขาเองครับท่าน เอ๊ะเสียงเมื่อกี้มันเสียงอะไรกัน เสียงระเบิดงั้นเหรอ นี่นิกเราไปดูสถานการณ์กันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปะ หวังว่าคงไม่ใช่เหตุร้ายแรงอะไรหรอกนะ นี่นิกนายไปดูที่บ้านให้ทีว่าแม่เป็นหรือเปล่าเดี๋ยวฉันตามไปโอเคฝากด้วยนะ ได้สิ เกิดอะไรขึ้นกันนะทำไมทุกคนดูโกลาหลจังเลย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกัน เสียงระฆังเมื่อกี้ก็ด้วย เอ๊ะนั่นลุงเคนนี่นะ ลุงเคนครับมันเกิดอะไรขึ้นแล้วครับเนี่ยเสียงระเบิดเมื่อกี้มัน กำแพงแตกนะสิอยู่ดีๆก็มีไททันปริศนาตัวใหญ่กว่ากำแพงมาเตะกำแพง เฮ้ยพวกไททันก็พากันแห่เข้ามา ตอนนี้ทหารแนวหน้ากำลังสู้อยู่ซึ่งคาดว่าอีกไม่นาน ก็จะแตกพ่าย พวกมันก็จะแห่เข้ามาเธอรีบหนีไปก่อนดีกว่าแจ็ค มันเกิดขึ้น กำแพง ตั้ง50 เมตร อย่าบอกนะว่า มันแตกแล้วนี่ไอ้หนูมาทำอะไรที่นี่รีบหนีไปดีกว่าที่นี่แนวหน้ากำลังสู้อยู่ไม่เหมาะสำหรับเด็กหรอกนะรีบหนีไป ไปที่ข้างหลังกำแพงอพยพเอ้ย ก็ได้ฝากด้วยนะครับ มันแตกแล้วจริงเหรอเนี่ย แม่กับน้องจะเป็นไงเนี่ยเอ้ย กำแพง สถานการณ์ตอนนี้จะยังไม่อยากตาย เงียบหน่อย ในสถานการณ์อย่างนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ ที่ไททันจะพังกำแพงเข้ามาได้ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งมีรายงานว่า แนวหน้าได้แตกพ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีประชาชนกว่า 80% ที่ยังไม่ได้รับการอพยพ หน้าที่ของทหารก็คืออพยพประชาชนให้ได้มากที่สุด ถึงแม้ชีพชีวีจะสิ้นลมไปก็แล้วแต่ ถ้าทหารทุกนายได้ยินแล้วจงไปทำตามหน้าที่ของพวกเจ้าซะ แต่ถ้าหากได้ยินเสียงระฆังแล้วล่ะก็ให้ถอนกำลังกลับไปที่หลังแนวกำแพง ถึงแม้วันนี้เราจะแพ้ แต่เราจะไม่ได้แพ้ตลอดไป เราจะกลับมาทวงคืนดินแดนที่เป็นของเรา และเราจะขับไล่พวกไททัน และฆ่าพวกมันให้หมดไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวบนโลกใบนี้ และประกาศให้พวกมันรู้ว่ามนุษยชาติอันตัวจ้อยร่อยเหลือ จะฆ่าพวกมันไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวบนโลกนี้ ถึงแม้ครั้งนี้เราจะแพ้ แต่เราจะชนะในอนาคตข้างหน้าอย่างแน่นอน ไปซะทหาร